ครับผม
โอ้โหต้องยอมรับว่า วันนี้ได้สองปอนด์
ครับ
มีผลไหมสองปอนด์ที่เราได้
คิดว่ามีผลครับ
มีผลนะ
ครับ
เกมการชกมันไปบีบมันไปเค้นหัวใจเรา หรือว่าหนักใจกังวลใจยกไหน มีไหม
ก็ตอนเกี่ยวเชือกครับ
ฮะรู้เลยใช่ไหมเกี่ยวเชือกเนี่ยจังหวะนั้นมันมันเป็นยังไงมันมัน
ครับ อยู่อย่างนี้ทั้งคู่ครับ
เออเออ
จังจังหวะนั้นเราตั้งใจเกี่ยวมาเห็นคู่ต่อสู้บอกเราพยายามเกี่ยวหลายครั้งเลย
ไม่ครับมันก็อยู่ตรงนี้ทั้งคู่ครับ
จังหวะเราเตะไปแขนมันมันมันไปทรงเตะแล้วพับมันต้องออกทรงนั้นอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะเกี่ยวที่จะอะไร
ครับ
เขา
ที่จะอืมอ่ะต่อเลย
เอาเลยเขาเองคาใจมากครับลูกเกี่ยวเชือก
ครับ
มีโอกาสเขาบอกว่าขออีกสักไฟต์น้ำหนักเท่าไม่ต้องต่อไม่ต้องอะไรเลย
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
พิกัดร้อยยี่สิบเอ็ดทำได้ไหม
ได้ครับ
ร้อยยี่สิบสองทำได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าเกิดชกกันใหม่เนี่ย ขอพี่เขาขอพิกัดเท่ากันนะทำทำได้อยู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ น้องบอกว่าทำได้อยู่ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์นะ
ครับผม
มีความรู้สึกไง อ่าจังหวะที่เราเกี่ยวเชือกแล้วเซียนมวยเขาโห่เราเนี่ย
ก็ตกใจครับ
เหรอแต่เรายืนยันว่าเราไม่ได้เจตนาใช่ไหมหรือไง
ครับผม ไม่ครับ ก็เป็นจังหวะครับ
อ่ากรรมการเข้ามาเตือน
ครับก็
เตือนอยู่
ก็เตือนทั้งคู่ใช่ไหมจังหวะนั้น
เตือนคู่หรือว่าเตือนเราคนเดียว
เตือนผมครับ
อ๋อมีมีเตือนคู่ต่อสู้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
จังหวะ
อ๋อ
ไม่ได้ดูครับ
เตือนคู่จังหวะเตือนทั้งคู่ว่าห้าห้ามจับเชือกประมาณนี้
เตือนทั้งคู่ อ๋อเตือนทั้งคู่นะเออ
เรามันเรามั่นใจยกไหนว่าจังหวะไหนที่เรามองว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ ที่ว่าทำให้เกมมันหายกดดัน
เตะซ้ายแล้วเข้าครับ แล้วก็ขาไว้ครับ
อืม
ก็คิดว่าน่าจะผ่านได้ครับ
ยกสี่นี่ตกใจไหมเขามาแบบจนพายุไทโคนอ่ะ
ก็ตกใจนิดครับ
ฮะ
ตกใจนิดนึงครับ
โดนเข่าใช่ไหมหมดยกสี่นี่ค่อนข้างที่จะชิงดำอ่ะนะ
ครับ
เราไม่ได้อะไรยังไงอ่ะ ยกห้า
ก็ชิงดำก็จังหวะผมได้ครับ
จังหวะคือลูกไหน
ก็เตะซ้ายแล้วก็
จุดซ้าย
จังหวะเสียเสียเขาเสียหลักลื่นได้ไหมทำให้เกมมัน
ครับก็
เออ
ดอกนั้นได้ด้วยครับ
ดอกดอกที่เขาลื่นล้ม
ครับผม
ตอนนั้นมั่นใจแล้วใช่ไหม
มั่นใจแล้วครับได้แล้ว
เสียงเชียร์เงียบเสียงเชียร์เงียบแล้วนะ
ครับพอเสียงเชียร์เงียบก็สบายใจแล้วครับ
ชัยชนะครั้งนี้เป็นไงบ้างอาชีพเท่าไหร่เนี่ย
ก็ไม่มีครับ น่าจะไม่มีครับ
เอ้า เอ้า
อืม
ไม่มีเหรอ
พอขึ้นมาบรรยากาศดีดูเสียเปรียบเขาด้วยนะ
เออ
ครับ
โอ้เสียดายไหมเนาะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ฉีดแต่ว่าได้ใจแฟน
ก็ไม่เป็นไรครับ
เออ
ก็ดีใจครับที่ชนะวันนี้ครับ
โอ้ชนะก็ไม่ใช่ชนะนักมวยธรรมดาเลยนะ
ครับก็
นะยอดมงคลถือว่าเป็นนักมวยที่ค่อนข้างที่จะฝีมือดี
ครับผม
อ่า ชนะเราชนะกี่ครั้งแล้ว
ก็สามไฟต์แล้วครับ
สามไฟต์ติดแล้วเนาะ
ครับผม
ตั้งเป้าไปที่ไหน รุ่นไหน มีไหมแชมป์อ่ะ
เหรอ
ก็ยังไม่ถึงครับก็
ดูจังหวะ
เออชก
ไปเรื่อยๆ
น้องๆ
ชกไปเรื่อยก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
อ่า อยากเจอใครไหมหรือว่ายังไง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
เออเดี๋ยวพวกมีกำลังไป
แล้วแต่เนาะพิกัดพิกัดที่ชกดีที่สุดพิกัดไหน
ก็ร้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ดก็ได้ครับ
อ๋อโอเคอ้าวฝากแฟนมวยหน่อยวันนี้ทำได้สำเร็จแล้วน้องอ่ะ
ก็ วันนี้ผมได้รับชัยชนะแล้วครับ ดีใจมากครับวันนี้
อ่าเอาละครับยินดีแล้วนะ
ยินดีด้วยครับผม
อ่ะถ่ายถ่ายรูปหน่อยเนาะเดี๋ยวเราไปดูรูปหน่อย
นิดนึงนิดนึงมีจุดไหนที่เราต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขไหม
ก็ลูกแข็งแรงครับ แล้วก็เกี่ยวเชือกนี่แหละครับ
วันนี้ก็เดี๋ยวก็พอใจผลงานระดับหนึ่ง
ก็พอใจได้รับหนึ่งครับ
โอเคครับผม ฝากถึงแฟนๆหนะครับ
ก็วันนี้ผมได้รับชัยชนะลงมาแล้วครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ครับ ขอบคุณครับ